สวัสดีค่ะ พิมพิพาฉ่ำบุญนะคะ ผู้ประกอบการนะคะ J&C imart เครือสหพัฒน์ค่ะ im หนึ่งสามเก้า ค่ะ จังหวัดชลบุรีนะคะ สองศูนย์สามทับหนึ่งศูนย์ห้า ค่ะ พูดถึงความประทับใจนะคะ ก็ประทับใจในเรื่องของระบบของแฟรนไชส์นี่แหละค่ะ เพราะว่าทำให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ทั้งระบบหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านค่ะ ที่มีส่วนกลางนะคะ คอย support นะคะ ทั้งเรื่องของออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ค่ะ ทั้งระบบขนส่งนะคะ ถึงตรงถึงหน้าบ้านเราเลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องออกไปไหนนะคะ ใครที่จะเปิดเนี่ยก็รออยู่ที่บ้านนะคะ สินค้าก็จะมาส่งให้ทุกคนเนี่ยทุกๆอาทิตย์เลยค่ะ ก็ทำให้ทีมงานนะคะเข้ามาซื้อสินค้าได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าเรามีสินค้าที่คอยบริการหลายๆเรียกว่าหลายๆตัวหลายสินค้าค่ะในทีมงานต้องการสินค้าตัวไหนเนี่ยก็สามารถมาสั่งกับเราได้ แล้วเราก็สามารถบอกเวลาที่แน่ชัดว่าเขาจะมาส่งสินค้ากับเราวันไหนได้ค่ะ ก็ในเรื่องของทั้งระบบทั้งระบบ wallet ค่ะ ที่เราสามารถคีย์สินค้าส่งตรงถึงหน้าบ้านได้ พอเรามีระบบเหล่านี้เข้ามาค่ะทำให้เราเพิ่มยอดขายได้ดีมากๆจากเมื่อก่อนเนี่ยที่เรียกว่านะคะไม่มีระบบนะคะทำเปิดร้านโดยที่ไม่มีระบบเนี่ยก็ทำให้เราเรียกว่ามีความสเปะสปะไม่ได้มีระบบไม่ได้มีมาตรฐานนะคะ พอเรานำซื้อแฟรนไชส์ของเราตัว imart เข้ามาเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีระบบเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็มีความเป็นมาตรฐานนะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของสมาร์ทโชว์หวยนะคะ ทางบริษัทเนี่ยทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็มามอบป้ายถึงที่ร้านค้าเลยค่ะ สมาชิกเนี่ยหลายๆคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็มองเห็นค่ะว่า สามารถที่จะซื้อสินค้าได้ แล้วก็ไปไปนำไปขายต่อได้ค่ะ แล้วก็ใครเป็นสมาชิกเนี่ยพอสมัครเป็นสมาชิกกับเราเนี่ยมันก็จะมีการซื้อสินค้าที่ถูกลงใช่ไหมคะเขาก็สามารถที่จะนำสินค้าตัวเนี้ยไปเปิดตลาดได้ง่าย เพราะว่าสินค้าเขาแบรนด์ของทางบริษัทเนี่ยก็มีราคาที่เรียกได้ว่าตามท้องตลาดเนี่ยก็คือสู้ได้เลยค่ะ เป็นทั้งสมาชิกเนี่ยได้ได้ทั้งว่าได้ทั้งการเราไปซื้อได้กำไรด้วยนะคะ แล้วก็เรายังได้ส่วนของการคะแนนเข้าในส่วนของรหัสของของเราอยู่ด้วยก็คือมีช่องทางและไปได้ถึงถึงสองช่องทางได้เลยค่ะ แล้วก็ทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยถ้าเป็นผู้สูงอายุเนี่ยระบบนะคะไม่ได้เข้าเข้าถึงยากค่ะ เพราะว่าเรามีระบบหลังบ้านคอยดูแลเราเนี่ยทำให้เราทำงานได้ง่ายยิ่งขึ้น สอบถามได้ตลอดเวลานะคะคนมีอายุเนี่ยสามารถอยู่บ้านเนี่ยก็ทำงานก็สามารถขายสินค้าได้ค่ะ ส่วนของร้านค้า เจ ซี imart เนี่ยถ้าใครนะคะสนใจก็สามารถที่จะเปิดได้นะคะง่ายมากๆนะคะแล้วก็มีระบบคอยที่จะดูแล support เราทำให้เราเนี่ยเข้าใจเรื่องของร้านค้าเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะมาเปิดใจเรียนรู้ไปกับธุรกิจของ Joy and Coin กันดีกว่าค่ะ แล้วก็เอาร้านค้านะคะไปลงหน้าบ้านท่านนะคะ ท่านจะมีเรื่องของรายได้อีกหนึ่งช่องทางอย่างแน่นอนค่ะ
ก็ประทับใจตรงที่ว่าจากที่เราเนี่ยตอนแรกอ่ะเราเป็นแค่ลูกค้าในเรื่องของสุขภาพ ก็พอเข้ามาดูระบบแล้วรู้สึกว่าจากที่เราบริโภคเนี่ยมันเป็นได้มากกว่าการบริโภค ซึ่งการบริโภคเนี่ยสามารถเป็นทั้งงานแล้วก็เป็นทั้งอาชีพได้ด้วยค่ะ เพราะว่าเราเข้ามาแล้วเนี่ยระบบตัวเนี้ยสามารถได้ประโยชน์มากมายค่ะ ถ้าเกิดเราเข้ามาเป็นหุ้นส่วน
แล้วก็บริษัทเขาแบบ มีการเรียนการสอนนะคะ แต่ตอนนี้ก็ จะมี TikTok เข้ามาด้วยนะคะ คือจะทำให้เราขายของได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็น้องๆเขาที่เปิด imart อยู่ที่นี่น้องพิมพ์น้องมะนาวนะคะ ก็ take care ช่วย แนะนำการซื้อลงรหัสนี้รหัสนี้นะเออพี่ทิพย์จะได้ตังค์เท่านี้เท่านี้นะอย่างเงี้ยค่ะ ก็สะดวกสบายในการซื้อใกล้บ้านนะคะ